เอาละครับ อันนี้เราจะมาชมวิธีการชาร์จ ถ่าน ลิเธียม กันนะครับ อันนี้ลิเธียมฟอสเฟตซึ่งผม ได้ต่อ BMS นะครับ และ Balancer ไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ รกไปหน่อยนะครับ ขออภัยด้วย นะครับ อันนี้คือ ไฟนะครับ คือระบบไฟ ใน BMS ตอนนี้4ก้อนอนุกรมกันก็จะ อยู่ประมาณ 13.1 โวลต์นะครับ 13.1 โวลต์ อันนี้ผมทำชุดจ่ายไฟนะครับ โดยมี bridge ชุดจ่ายไฟ แล้วก็มี bridge นะครับ ต่อ bridge rectifier ออกมานะครับ อันนี้ต่อไว้แล้วแต่ยังไม่ได้เปิด อันนี้คือไฟที่ใน BMS นะยังไม่ได้เปิดสวิตช์เอาละครับ ผมจะเปิดสวิตช์ดูนะครับ เปลี่ยนมือ ผมจะเปิดสวิตช์สังเกตนะครับ วิ่งมาเลยปุ๊ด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  13.5 นะครับ 13.5 ของเดิม 13.1 นะครับ ตอนนี้ ไฟชาร์จมาเป็น 13.5 นะครับ แสดงว่า ไฟชาร์จแล้วล่ะ ตอนนี้พอดีผมไม่มี มิเตอร์ดิจิตอลสำหรับวัดกระแสน้อยๆนะครับ กระแสน้อยๆอาจจะเป็นสัก ไม่ถึง1แอมป์นะครับ ก็นี่ เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆ มันจะขึ้นมาถึงประมาณ 14 โวลต์นะครับสำหรับถ่าน ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ อันนี้มาถึง 13.7 มันจะต้องใช้ระยะเวลานะครับ ผม ยังไม่ได้ซ่อมชุด regulate นะครับ ชุด regulate <laughs> ชุด regulate คือชุดนี้นะครับ ซึ่งจ่ายไฟเข้า AC 24 โวลต์นะครับ 12 ถึง 24 โวลต์แล้วปรับ ที่ไฟออกนะครับ ที่ไฟออกปรับได้ตั้งแต่ 0 โวลต์จนถึง 30 โวลต์นะครับ ซึ่งชุดนี้เสียยังไม่ได้ทำการซ่อมนะครับ ก็เลย ใช้ระบบ 12 โวลต์นะครับ โดยประมาณนะครับ เมื่อผ่าน regulate ผ่าน capacitor filter นะครับ 22,000 ไมโคร 25 โวลต์เข้าไปก็ ไฟมันก็จะเพิ่มอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณ 14 โวลต์นะครับ ทุกท่าน เดี๋ยว <laughs> จะ ค่อยมา ให้ชมวิธีการตรวจเช็คซ่อมเจ้าชุด regulate ชุดตัวนั้นอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ดึกแล้วนะครับ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมจะชาร์จไว้แบบนี้แหละทั้งคืนนะครับ ขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่อง ร่วมใจนี้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ